สวัสดีครับพี่น้อง ช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยที่คิดถึงคิดฮอดสู่ผู้สู่คนครับผม ครับวันนี้ลุงชวนหม่นเข้ามาในป่าอ้อยนะครับ อันนี้ซึ่งยืนอยู่นี่คืออ้อยตอสองที่ตัดให้พันธุ์ให้พี่น้องปีกายนี่นะครับ นี่คือผลงานของอ้อยตอสองที่มันผ่านแล้งแล้วกำลังฟื้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันแล้งส่ำใด มันขอมันจั่นนะครับ ขอมันจั่นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ นี่ลูกมันพี่น้อง ลูกมันขึ้นมานะ นี่ก็คือลูกอ้อยยักษ์เขียว ขอมันจั่น มันเพิ่งเริ่มได้น้ำ มันก็เริ่มที่อัวน้ำ มาพี่น้อง เข้ามาเบิ่งทางในนำลุงชวนพร้อมกันเลยพี่น้อง เก็บผ้าสะอ่อนเด้อ จ้ะ เก็บผ้าสะอ่อนพี่น้อง เบิ่งลำมันพี่น้อง อันนี้คือตอสองนะครับพี่น้อง บางพี่น้องเอฟซีบางคนนะครับ ยังมื้อนี้ก็ได้คุยกัน เพิ่นอยากเห็นอ้อยตอสองแบบปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือภาพปัจจุบันนะครับ มื้อนี้วันที่ 17 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ อ้อยตอสองสวนลุงชวนเองนะครับ อันนี้คือตอสองนะครับ มา ย่างมาเรื่อยๆ แล้วมันมีรอยต่อระหว่างตอหนึ่งตอสองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ลุงชวนมาสาง พอให้พี่น้องได้เห็นนะครับ พอสังเขปนะครับ บ่ได้สางได้เบิดดอก ทั้งฮ้อนทั้งเอาพี่น้อง นี่เห็นป่ะพี่น้อง มันก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ แล้วหม่องนี้คือ อันนี้อ้อยยอดนะครับ คืออ้อยปลูกใหม่ สังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่คือหลักฐานนะครับ ลุงชวนเอาท่อขวางไว้นะครับ นี่คืออ้อยปลูกใหม่นะครับ อ้อย 7 เดือนนะครับ นี่คืออ้อย 7 เดือน หม่องมันงามนะครับ ลุงชวนก็มาสางไว้ พอให้พี่น้องได้เห็น พี่น้องท่านใดสงสัยนะครับ ระหว่างอ้อยตอหนึ่งตอสองเป็นจั่งใดกะ นี่คือคำตอบนะครับ ให้ภาพมันบอกว่า อันนี้ทั้งนี้ตอสองนะครับ ทั้งนี้อ้อยยอด อ้อยปลูกใหม่นะครับ อ้อย 7 เดือนคือกันนะครับ บ่มีความแตกต่างหยังเลยนะครับ ฮอดตอสองฮอดจะดีกว่า ท่านแม่นผมว่านะครับ ตอสองฮอดจะดีกว่านะ อยู่หม่องนี้นะครับ ถ้าเฮาบำรุงดูแลรักษาดีๆ นะครับ อันนี้ถือว่าลุงชวนปล่อยถิ่มนะครับ ถือว่าลุงชวนปล่อยถิ่มช่วงหนึ่งมันแล้งนะครับ เกือบตาย เห็นว่าบ่อยากเอาเลยพี่น้อง หดน้ำได้ก็บ่ขึ้นนะครับ คลิปนี้นะครับนำเสนออ้อยตอสองกับอ้อยยอดเทียบกันนะครับ แล้วคลิปหน้าที่ไปเบิ่งอ้อยตอสามนะครับ ท่านใดสนใจอยากเห็นว่าอ้อยยักษ์เขียวตอสามเป็นจั่งใด กดติดตามไว้พี่น้อง คลิปนี้อยู่ดีมีแฮง เอาส่ำนี้สาก่อนนะครับ สบายดีสุผู้สุคน บ่เจ็บบ่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ